แหม่มมีธุระที่ต้องได้เดินทางอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าให้ทุกคนเบิ่งเนาะค่ะ หลายๆคนได้เก็บคือแหม่มบ่ค่ะ แต่สำหรับแหม่มแหม่มเก็บแบบนี้เด้อ กระเป๋าของแหม่มสิเป็นกระเป๋าแบบนี้สำหรับใส่เครื่องสำอาง แต่ว่ามื้อนี้แหม่มสิเอามาใส่เสื้อผ้ากองโตๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่เสื้อผ้าเยอะมาก กระเป๋าก็สิใบเล็กๆประมาณนี้เองค่ะ ใบเล็กๆแค่นี้เองค่ะทุกคนค่ะ มาเบิ่งเด้อว่าสิใส่หมดหรือเปล่า วิธีการของแหม่มแหม่มบ่ได้พับลงเลยเด้อค่ะแหม่มสิใช้วิธีการพับแบบนี้แล้วก็ม้วนเอาหลายๆคนหลายๆบ้านอาจสิเฮ็ดแบบแหม่มเนาะค่ะ แหม่มเดินทางบ่อยไปต่างประเทศนะทุกคนสิแนะนำเลย ถ้าสิพับผ้าใส่กระเป๋าเดินทางที่แบบเสื้อผ้าหลายๆเนาะค่ะ พับแล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะทุกคนค่ะม้วนแบบนี้ม้วนให้เป็นแบบนี้ค่ะ มันสิใส่ได้หลายกว่าเก่าจ้าก็สิเอาลงแบบนี้เลยทุกคนเห็นบ่นี่ก็สิเอาใส่แบบนี้เลยค่ะ แต่ละตัวคือพับแบบนี้แล้วแม่นบ่แล้วเราก็เอามาม้วนเทียหลัง นี่ม้วนแบบนี้เลยจ้าม้วนให้มันเป็นกลมๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ มันก็สิใส่ได้หลายค่ะ อันนี้คือเยอะมากเลยค่ะกระเป๋าแบบใบน้อยนิดเดียวเองค่ะทุกคน ใบน้อยๆเอง มันก็สิพับแบบนี้แล้วค่ะ พับพับพับแล้วก็ม้วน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 ให้มันเป็นอันน้อยๆจังซี่ นี่ อันใดที่แบบ มีพอแบบว่าพื้นที่เหลือเราก็สามารถยัดลงไปได้ค่ะ นี่ จังซี่เลยค่ะทุกคนอย่างเสื้อตัวเนี้ย อันนี้คือเสื้อที่แหม่มเตรียมสิเอาไปเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ บ่ว่าสิไปไสเราก็ต้องเตรียมการไปเฮ็ดคลิปไว้ก่อนค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็สิมีอุปกรณ์อย่างเช่นเสื้อผ้า อันนี้ก็สิเป็นกางเกงจูงกระเบนเนาะค่ะ เป็นกางเกงแล้วก็สิมีผ้าถุง อันนี้ก็สิเป็นเสื้อคอกระเช้าค่ะ คลิปที่แม่นสิไปเฮ็ดก็สิเป็นคลิปแบบรอชมแล้วกันบ่บอกตอนนี้ดอก นี่ก็สิได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็เหน็บลงไปตรงนี้มันสิมีช่องว่างแม่นบ่ อันนี้คือใส่กางเกงที่เป็นชุดนอนใส่ไปแล้ว อันนี้เราก็ใส่เสื้อคอกระเช้าลงไปปึ๊บ ประมาณนี้ มันก็สิใส่ได้ อันนี้คือ4ตัวแล้ว ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมากทั้งฝั่งนี้นำเด้อค่ะทุกคน อันนี้ก็สิเป็นเสื้อยืดเนาะค่ะแม่นพับแล้วมันก็สิม้วนแบบนี้เลยจ้า นี่ ม้วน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 เอาแบบนี้เลยค่ะ นี่ มันก็สิได้เล็กนิดเดียวค่ะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อุ๊ยอันนี้เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ขอบ นี่ อันนี้ก็สิเป็นกระโปรงกางเกงเนาะค่ะ เราก็เบิ่งว่าพื้นที่อิหยังที่มันแบบพอสิเอาใส่ได้เราก็หาตัวที่มันแบบว่าสำหรับที่สิเหลือช่องใส่นี่ ใส่ได้ตัวใดเราก็สามารถเบิ่งได้เนาะค่ะ นี่ก็สิได้ตัวนี้เนาะค่ะ เอาใส่ลงไปเลย นี่พอดีเลยค่ะทุกคน ยังใส่ได้อีกตัวหนึ่งตัวน้อยๆยังใส่ได้อยู่ เบิ่งทุกคนคิดเบิ่งอันนี้คือผ้าหลายตัวมาก 1 2 3 4 5 6 6ตัวยังสามารถใส่ได้อีกเด้อค่ะ ฝั่งนี้ก็ยังใส่ได้อีก มันเป็นกระเป๋าใบน้อยๆเองนะคะทุกคนค่ะเบิ่ง นี่แหละค่ะแม่นถึงอยากสิมาแนะนำทุกคนสำหรับคนที่สิเดินทางเนาะค่ะ มีกระเป๋าใบน้อยๆแบบนี้ คือเราสามารถใส่สัมภาระได้เยอะมาก นี่ตัวนี้ก็พับลงเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ มันก็สิประมาณนี้เลยค่ะ เห็นบ่ยังเหลือพื้นที่อีกยังสามารถใส่ได้อีกเด้อค่ะทุกคน ก็สิมีผ้าขนหนูเนาะค่ะผ้าขนหนูก็สิใส่เทิร์นไปเลยผ้าขนหนูคือถ้าเราเฮ็ดแบบนี้เต็มแล้วผ้าขนหนูก็คือพาดได้เลย พาดบนวางบนได้เลยค่ะ เห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นชุดนอนเนาะค่ะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวตัวนี้อาจสิแบบว่า อาจสิบ่เอาใส่กระเป๋า อาจสิเอาใส่ข้างนอก คือมันสิเหลือพื้นที่อยู่แล้ว นี่เห็นบ่ค่ะทุกคน เสื้อผ้ากองโตก็ยังเหลือพื้นที่สามารถได้ใส่อย่างอื่นอีก แล้วก็สำหรับเครื่องสำอางแม่มันก็สิมี กระตาน้อยหิ้วเป็นกระปุกเป็นก็เอิ้นอีหยัง เป็นกล่องเป็นกล่องเครื่องสำอางต่างหากเนาะค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นกระเป๋าเดินทางต่างหาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวมันสิใส่ให้เบิ่งแค่นี้ละกันสำหรับอันนี้ก็บ่ให้เบิ่งดอกม้วนทับไปเลย นี่ก็สิประมาณนี้ค่ะทุกคน ยังใส่ได้อีกเด้อค่ะ ยังใส่ได้อีก แต่ว่าแม่สิปิดให้เบิ่งก่อนเนาะค่ะ นี่เดี๋ยวมันสิหมดเวลาก่อน นี่ หลังจากรูดซิปแล้วทุกคนค่ะก็สิประมาณนี้เลยจ้ะ นี่ เห็นไหมคะ น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ เบิ่งกระเป๋าแค่ใบเล็กๆ คือสามารถใส่ชุดได้ประมาณ หลายชุดมาก เสื้อกางเกงผ้าถุงเอ้ย แหม่มสิเอาผ้าขนหนูมาใส่อีกค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เลิศบ่ทุกคนลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อค่ะสำหรับคนที่เดินทางบ่อยๆ อันนี้คือวิธีการพับที่ได้ของหลายมากๆ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ ไว้พ้อกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ